ธรรมะคือแสงทองส่องชีวิต ธรรมะช่วยดวงจิตให้สูงค่า ธรรมะช่วยชีวิตให้พัฒนา ธรรมะช่วยนำพาเราก้าวไกล ธรรมะคือญาณวิเศษอันเลิศล้น ธรรมะคือทางพ้นทุกข์สงสาร ธรรมะคือเครื่องพ้นจากหมู่มาร ธรรมะคืออาหารของจิตใจ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอสวัสดีท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามารับฟังธรรมะ ในการบันทึกธรรมะด้วยไลฟ์สดในวันนี้เป็นการบันทึก คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้เป็นอนุสรณ์สืบไป ในวันนี้เก้ากับผมมีธรรมะจะมาเรียนถามพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมะเปิดโลกวัดป่าวรคุณ ในวันนี้ในหัวข้อธรรมะเรื่อง กายซ้อนกายจิตซ้อนจิต มีจริงด้วยเหรอนะครับเพราะว่าเห็นบันทึกในมรรคองค์แปดนะครับอยากให้พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกได้ขยายความในตรงนี้นิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนิมนต์ครับผม
มาก่อนอื่นก็รับบุญกันก่อนเราเจอกันก็เป็นบุญวาสนาก็ขอให้เรารับบุญรับบุญแล้วให้พ้นจากกุศโลบายของมารให้ช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาได้อย่างยาวนานทุกท่านเถิด
สาธุ
ก็เข้าสู่การที่ว่า กายซ้อนกายมีจริงหรือ พระพุทธเจ้าพูดจริงครับ ก็ขอยืนยันว่าพระพุทธเจ้าพูดจริงทุกเรื่องครับ บันทึกไว้ในมรรคองค์แปดใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะมรรคผล ถ้าเราสร้างเหตุไว้ สั่งสมไว้ จนเกิดผลรับรองคุณก็จะต้องเจอครับ เจอแล้วคุณก็ต้องรู้ว่ากายซ้อนกายมีจริง จิตซ้อนจิตก็มีจริง กายซ้อนกายก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่า เอ่อยัง เรียกว่าขั้นหยาบ ยังหยาบครับ แต่ถ้าจิตซ้อนจิตนั้นขั้นละเอียดครับ ที่เราจะต้องเรียกว่ารู้ รู้ได้เฉพาะตัว เพราะว่าจิตนี้หมายถึงอุปนิสัยแม่นบ่
ครับ
อ่าเราต้องรู้ตนจนหมดตนกันรู้ตัวจนหมดตัวรู้จิตใต้สำนึกของตัวเองรู้สันดาน ของตัวเองว่าจังสันเนาะ
ครับผม
อ่าเฮาต้องฮู้เจ้าของสะก่อนเด้ จังสิไปฮู้หม่องนั้นได้ บ่ย้อนหยังเพราะว่าอ่ามันละเอียดอันนี้ เราต้องรู้ว่าไม่ใช่เราตอนไหน แม่นบ่ เราต้องจับความละเอียดให้ได้ซะก่อนถ้ากายซ้อนกายนี่ก็ยังเรียกว่าขั้นหยาบก็ยังเรียกว่าเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งที่กระทบกายของเราเข้ามา กระทบแล้ว พาเราทำสิ่งใดบ้าง อ่าเราไม่ใช่เราตอนไหนแม่นบ่
ครับ
มันต้องจับความละเอียดตรงนั้นก่อนครับ ถ้าเราได้ความละเอียดตรงนั้นแล้วโอ้ พี่บ่แม่นเฮาดิแม่นบ่เฮาสิฮู้ทันทีแม่นบ่
ครับผม
อ่าคันบ่แม่นเฮาเฮาสิฮู้ทันทีฮู้ทันทีจังซี่เนี่ยนั่นคือหมายถึงเรารู้ตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว อ่าถ้าหากว่าเราจับตัวตนของตัวเองยังไม่ได้เราก็จะไม่สามารถที่จะรู้ว่าสิ่งที่แวบเข้ามาณตอนนั้นตอนนั้นเป็นใคร เห็นไหม นี่อ่ะนี่ขั้นหยาบนะนี่กายซ้อนกายนี่ขั้นหยาบหยาบครับ ขั้นที่เรายังต้องรู้ว่าเย็นวูบเข้ามาก็มีมันบ่ ร้อนวูบขึ้นมาก็มีมันบ่ อืมแล้วก็เย็นเยือกมาก็มีใช่ไหม นะ เพราะสิ่งสัมผัสเข้ามาขนลุกขนพอง นั่นเห็นบ่มีสิ่งที่กายซ้อนกายเข้ามาแล้วแต่เรา ยังจับไม่ได้ คือยังไม่รู้ว่าไผเป็นไผแม่นบ่
แม่นครับ
อ่าเราต้องไปปฏิบัติให้ได้ขั้นละเอียดขั้นละเอียดแล้วกายซ้อนกายเข้ามาปุ๊บ โอ้ เราอาจจะเห็นรูปร่างหน้าตาเป็นผู้นี้ผู้นี้ แต่ก็อย่าเฝ้าเสือทั้งหมดเด้ เพราะว่ามันยังมีจริงและหลอก อืม พอแล้วก็ เราต้องพิจารณาว่าจริงคือจริงไม่จริงคือไม่จริง อ่าเพราะฉะนั้นนะถ้าจริง ก็ให้มาพาทำดีถ้าในสิ่งไม่ดีเรารู้ว่าถ้าเขาจะพาเราทำในสิ่งที่ไม่ดีบอก อย่าไม่ใช่ สอนเข้าไปเลยครับ เราต้องเบรกตัวเองว่าไม่ใช่นะอันเนี้ย ไม่ดี พอรู้ทันปุ๊บมันจะหยุดครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ทันมันก็จะพาเราผิดครับ นี่ครับถ้าคำว่า จิตสอนจิตได้ใครจะเหมือน ที่พระเจ้าท่านบอกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้ ในสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ย ก่อนที่จะไปรู้ตรงนั้นเราต้องมารู้ตัวตนที่แท้จริงของเราก่อนวิจัย คำว่าวิจัยมันมันละเอียดขึ้นใช่ไหม
ครับ
แต่วิจารณ์นี้ก็หมายถึงว่าเราสามารถพูด วิจารณ์ทุกเรื่องของตัวเราเองได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราสามารถพูดในด้านดีได้ด้านไม่ดีได้ของตัวเราเองโดยที่วิจารณ์ให้คนฟังได้ เห็นไหมนั่นเรียกว่าวิจารณ์ วิจารณ์นี่คือขั้นหยาบๆที่สิ่งที่เราทำมาใช่ไหม อ่าในสิ่งที่ผิดพลาดก็มีสิ่งไม่ดีก็มีคือเราสามารถที่จะประจานตัวเองได้ทุกเรื่อง เห็นไหมเพื่อ ไม่เข้าคาใจ อ่าเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราถึงจะไปเข้าถึงในการที่บอกว่าไปรู้จัก สิ่งที่ซ้อนเข้ามาที่ไม่ใช่เรา เพราะอะไรเพราะว่า เรารู้แล้วว่าตัวตนที่แท้จริงเราผิดพลาด ผิด เต็มร้อยน่ะได้แค่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผิด หรือไม่ผิด หรือว่าดีก็ดีไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยของเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราวัดไว้แล้วมันบอก
ครับ
และสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาน่ะ แสดงว่ามีตัวช่วยมันบอก
ครับผม
อ่ามีตัวไหนที่มันมันมันช่วยให้ไปในทางผิดปุ๊บเราตัดพับ ตัดด้วยการรู้ทันอย่ามันนี่มันผิด บ่เหตุเด้แม่นบ่
แม่น
อ่าแต่ถ้าเขาพาทำอีกเอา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 แม่นบ่เห็นน้ำเห็นน้ำเอาทันทีเลยครับ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องพึงสังวรตรงนั้น ให้รู้กายซ้อนกายมีจริงแน่นอน แต่เราต้องจับความละเอียดในตัวเราให้ได้ก่อนรู้จัก ตัวตนของเราที่แท้จริงตั้งแต่เล็กจนโตมา เมื่อเรารู้เข้าใจแล้วพอมีสิ่งที่แวบเข้ามาที่ไม่ใช่เราเราจะจับมันได้ทันที นั่นคือความละเอียดใช่ไหม
ครับ
อ่าเมื่อ เมื่อเรามีอุปนิสัยแบบไหน เราก็เจรไนอุปนิสัยของเราไปให้ถึงเรียย้อนหลังไปตั้งแต่เราเรียกว่าจำความได้มาจนถึงปัจจุบันอุปนิสัยที่แท้จริงเราเป็นอย่างไรบ้าง นั่นวิจัยจิตแล้วทีเนี้ย เอาวิจัยไปแล้วทีเนี้ยพอมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามา อืมถ้าเราโมโหเราโมโหเต็มที่ได้แค่นี้แค่นี้กี่เปอร์เซ็นต์เรารู้แล้ว แต่พอ เราปฏิบัติไปแล้วมีโอกาสเพราะไม่พอใจมันกลับ เพิ่มมาผิดปกติ แม่นปะถ้าผิดปกตินั้นแสดงว่าไม่ใช่เรา
ครับ
มีตัวเสริมใช่ไหม
ครับ
ใช่
มีตัวเสริมหรือว่าจะพูดภาษาชาวบ้านเราก็เหมือนมีตัวยุยงส่งเสริม ให้เรา ผิดเพี้ยนให้มากขึ้น ประมาณนั้นครับเราต้องไปทำงานวิจัยจิตของเราเองก่อน นะเห็นไหมว่าการที่เราจะรู้ว่ากายซ้อนกายมีจริงเนี่ยเราต้องไปเรียนรู้ในภายในตัวของเราก่อน นะภายในตัวเราเนี่ย ตัวตนที่แท้จริงค้นหาก่อน เมื่อถึงที่สุดแล้วเราจึงจะเรียกขั้นละเอียดไปถึงไปพิจารณาจิตซ้อนจิตได้ จิตซ้อนจิตก็มีจริงแน่นอนครับ แล้วก็ ทุกขเวทนาที่ไม่ใช่เราใช่ไหมพระเจ้าท่านบอกใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เราเป็นใคร ถ้าเราจับรู้ถึงว่าจิตซ้อนจิต มีจริงแล้วเราก็เนี่ยเราก็ถึงจะไปรู้ว่าเวทนาความเจ็บปวดที่ไม่ใช่เราเป็นใคร นั่นเห็นไหมมันต้องละเอียดใช่ไหม
ครับ
มันต้องได้ไปพิจารณาจิตได้ก่อน อ่าเมื่อเรารู้จิต ได้แล้วว่าจิตของใครมาซ้อนจิตของใครมา อ่าเรียกว่าแบบหนึ่งมาแล้วไปแล้วอย่างเงี้ยแม่นปะ นั่นแหละครับที่เราจะต้องจับให้ได้พอจับประเด็นได้เราจึงจะไปรู้ว่าเวทนาความเจ็บปวดไม่ใช่เรานั้นเป็นใคร นั่นเห็นไหม มันไปไปจับได้ใช่ไหมว่าโอ้นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเป็นใคร อาจจะเป็นกบที่เราเคยหักขาไว้แม่นปะ อ่าเป็นอะไรก็ได้ที่เราเคยกระทำไว้แล้ว มันส่งผล เขาเหมือนกับเขาแสดงให้เรารู้ว่า เขายังอาฆาตเราอยู่เหมือนปะ เขายังไม่ปล่อยเราใช่ไหม อืมเพราะงั้นก็เท่ากับว่าเขาก็ยังจะมาเรียกว่า ให้เรารู้อยู่ว่าเขาเจ็บเขาปวดเขาทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาต้องการได้หรือว่าสิ่งที่เขา เรียกว่าจะบรรเทาความทุกข์ร้อนของเขาได้ก็คือ บางคนบอกว่าแผ่บุญ แผ่บุญก็ได้ครับ แต่ถ้าถ้าจะไวกว่านั้นคือทาน ใช่ไม่ใช่ใครมีประสบการณ์ไหม
ครับ
ทานปุ๊บรู้ปั๊บหนึ่งรู้ไหม
ครับ
อ่าแต่ต้องทานให้ถูกคนที่ช่วยได้นะครับ นะถ้าคุณทานไม่ถูกคนที่ช่วยได้ก็ไม่สามารถรู้ได้ครับ แต่ถ้าทานปุ๊บรู้ปั๊บนี่จะต้องถูกคนที่ช่วยได้เท่านั้นครับ อืมมันเหมือนกับถูกหมอที่ช่วยได้เหมือนปะ
ครับ
อ่า เพราะว่าฉะนั้นก็คือต้องทานให้ถูกผู้ที่ช่วยได้จริงๆที่พระเจ้าท่านบอกแล้วว่าทาน พระท่านบอกว่าอะไร ทานให้ถูกที่ใช่ไหม ทานให้ถูกคน ทานให้ถูกผู้ที่ช่วยเราได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าพออยู่ที่ช้อยที่สามครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำถูกคนที่ช่วยได้ก็รู้ผลทันทีครับ เพราะฉะนั้นก็ไปแสวงหาเอาแม่นว่า
แม่นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือนั่นแหละครับ เพราะว่าเวทนา ไม่ใช่เราพระเจ้าท่านบอก เราก็จะไม่จะบอกไม่ใช่เราได้ไงมันปวดเราปวดอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่เราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหตุที่เขามา เรียกว่า มาฟ้อง เหมือนมาร้องเรียนเราแม่นว่า
ครับ
ว่าให้เราชดใช้แม่นบ่ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ใช่เราพระพุทธเจ้าท่านบอกเห็นไหมความเจ็บปวดไม่ใช่เราเป็นใครเราต้องจับความละเอียดให้ได้เมื่อรู้ไปถึงขั้นละเอียดแล้วเราจึงจะ ช่วยให้เขาอโหสิกรรมให้กับเราได้ด้วยการต่อรองแม่นบ่
แม่นครับ
เออเพราะฉะนั้นต้องไปให้ถึงตรงนั้นก่อนครับ คันเมื่อถึงก็อย่าพอเอามาเว้ากันเพราะว่ามันสิเถียงกันแม่นบ่
แม่นครับ
อืมถ้าถึงแล้วเนี่ยจะบ่เถียงเลยครับ เพราะว่ามันอันเดียวกันน่ะแม่แม่นบ่
ครับ
เออสิบ่เถียงเลยเพราะว่ามันหูแล้วแม่นบ่ เมื่อเราไปเห็นเวทนาในเวทนาไม่ใช่เราและเป็นใครนั้นแล้วก็คราวนี้เมื่อเราจัดการมันได้ต่อรองกันได้เราก็จะไปเสวยความสุขด้วยนามกายครับท่าน ชัดไหม
ชัดครับ
ชัดครับ
อ่า เห็นไหมเสวยความสุขด้วยนามกายนามกายคือใครบ้างอ่ะใครคือนามกาย ใครครับ อืม คือสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเป็นเทวดานางฟ้าเทพพรหมหรือ อ่า ปู่ย่าตายายของใครที่มาอาจจะมาได้มาสัมผัสกันได้แมนบอก
ครับ
แม่นครับ
นามกายแมนบอกมีแค่นาม ไม่มีเรียกว่ารูปร่างหน้าตาให้จับต้องได้เรียกว่านาม อ่า ถ้าพระพุทธเจ้าท่านอธิบายไว้ได้ก็แสดงว่าทุกอย่างไม่ใช่ของลึกลับ เป็นของที่พูดได้แมนบอถ้าคนคนไหนที่ปฏิบัติได้แล้วพูดได้
ครับ
เห็นไหมไม่ใช่ของลึกลับ มันเป็นของที่จะต้องเปิดให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจสัมผัสได้แมนบอ
ครับ
ครับผม
นั่นครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้น เห็นไหมว่าการที่เราจะเสวยความสุขด้วยนามกายนี่ เสวยอย่างไรบ้าง รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่าก็เสวยด้วยการที่พอมาเราได้แล้วเนี่ย เราโอ้ บางทีอ่าเทพพรหมมา ถามอัดถามธรรมเรา มาถามว่าเรา อ่าตอบได้ไหม มาถามธรรมะของเรายิงคำถามมาแล้วเราก็ตอบไปจนก็ท่านก็จะสาธุ ท่านก็จะสาธุจนทุกคำที่เราพูดออกไปท่านจะสาธุสาธุสาธุการ นั่นเรียกว่า นามธรรมใช่ไหม
ครับ
มีใครเห็นตัว ตนของท่านที่แท้จริงไหม
ไม่ไม่มี
มหาเทพมหาพรหมใครเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่มี
อ่าไม่เห็นแต่เราสามารถพบปะท่านได้ด้วยนามธรรม
ครับ
แล้วท่านจะมาตอบอรรถตอบธรรมเรา ท่านจะมา ถามธรรมะเราก็ต่อเมื่อผู้นั้นบรรลุธรรม ได้อรรถได้ธรรมแล้วมันจะแทร่ซ้องไปถึงเบื้องบนถึงเบื้องล่างเบื้องล่างก็ต่ำสุดก็คือบาดาล บาดาลก็พญานาคก็จะต้องมาฟังธรรมเราด้วย อ่าท่านก็จะมามีข้อคำถามมาถามเราด้วย ว่าอย่างนี้อันนี้อย่างนี้บาง สิ่งบางอย่างที่ทุกคนบอกว่าไม่มีมันมีครับ อืมแต่ถ้าเรายังเข้าไม่ถึงมันก็ไม่มีครับแมนบะ
แม่นครับ
เพราะเราจับต้องไม่ได้แล้วเราก็สัมผัสไม่ได้พอสัมผัสไม่ได้เราก็ว่ามันไม่มีใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าบันทึกไว้แล้วในมรรคองค์แปดว่ากายซ้อนกายมีจริง อ่าจิตซ้อนจิตมีจริงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เวทนาให้ปฏิบัติไปให้เห็นเวทนาในเวทนาไม่ใช่เราเป็นใครแมนบะ เมื่อเราได้ทั้งหมดแล้วเราจึงจะไปได้รู้ว่า โอ้เสวยความสุขด้วยนามกายก็หมายถึงว่า ถ้าเราไม่มีใครเลยเราอยู่คนเดียวเนี่ย เราจะมีเพื่อนคุยเยอะเลยครับ เพื่อนที่สนทนาเพื่อนที่เรียกว่าเราอยู่คนเดียวก็ได้ไม่ต้องมีโทรศัพท์ไม่มีอะไรก็ได้เพราะเราไม่เหงาครับ น่าเห็นไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ปฏิบัติได้แล้วเขาจึงชอบที่จะอยู่คนเดียว เพราะอยู่คนเดียวน่ะได้รู้อะไรมากกว่านั้น มากกว่าคนสิเพราะพูดกับคนไม่รู้เรื่องแม่นบ่
ครับ
อ่าคนมีแต่เถียงแม่นบ่ ผู้หลายเบิดแล้วแม่นบ่
ครับ
อืม ถ้าจะไปเว้ากับคนก็เว้ากับคนมันสิว่าเฮาบ้าแม่นบ่ เออ เห็นแล้วก็ส้มเพิ่นซะแม่นบ่ ว่าพวกสูคือเก่งแท้อาจารย์ด้าอืมพอเพิ่นมาก็สิแม่นบ่ อืมเก่งแท้ผู้นั้นก็เก่งผู้นี้ก็เก่งอู้ข่อยว่ามันหยังข่อยเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นนำเขาข่อยหยังกินแต่นอนแม่นบ่จังว่าจะสั่นมันจะคักแม่นบ่ อืม เพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างนะครับ คนเราส่วนมากแล้ว เอ่อ ไม่รู้ จึงผิดแม่นบ่
แม่นครับ
เออถ้ารู้ไม่ผิดนะครับ เพราะไม่รู้จึงผิด เพราะไม่รู้เราจึงว่าไม่มีแม่นบ่
ครับ
อ่าเพราะอะไรเพราะเรายังเข้าไม่ถึงแม่นบ่ หรือว่าเรายังไปไม่ถึง อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคน อ่าได้ได้ยินแต่ชื่อหลวงแม่และทุกคนยังไม่มาถึงหลวงแม่ ทุกคนก็จะบอกว่าไม่มีแม่นบ่ สิมีอยู่บอกจังสั่นแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นครับ
ก็สิว่าจังซี่แม่นบ่
ครับ
เออแต่พอมาถึงแล้วก็ต้องมา มาสอบกันสักก่อนอีกคือกันแม่นบ่
ครับ
จ้า อ่าเพราะฉะนั้นก็คือกว่าจะลงลงตัวกันได้แม่นบ่
ครับ
ก็หลายยกคือกันแม่นบ่ นั่นล่ะครับแม่นบ่ อืม เพราะฉะนั้นน่ะก็นี่ไงคนที่ได้แล้วก็มักจะต้องทนต่อการพิสูจน์ใช่ไหม ต้องอดต้องทน อ่าแต่การพิสูจน์ก็ต้องรู้นะว่าคุณกล้าพิสูจน์เขา วันหนึ่งเขาต้องพิสูจน์คุณแม่นบ่
ครับ
เมื่อ มันก็เข้าตำราอีกเหมือนกันใช่ไหมเข้าตำราว่า อืม เวลาเองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยอีกแม่นบ่
แม่น
เวลาเขาแยบๆไปจังน้อยโอ้ยสิเป็นสิตายแม่นบ่
แม่น
เออ เวลาอ่านร่องเขาอะร่องเบิดเปิกเบิดเบิดแปนเบิดแม่นบ่ นั่นแหละมันเป็นจะสั่นคนน่ะ อืมแต่เวลาเขาลองคืนบ้างแค่นิดเดียวก็โวยวายเด้แม่นบ่ นั่นแหละมันเป็นจังสั่น ต่อยบ่ได้แม่นบ่
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่า เป็นสิ่งที่ล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่ของเล่นครับ ทุกอย่างต้อง มาจากการปฏิบัติได้จริงแล้วจึงจะมาพูดกันได้แม่นบ่
ครับ
อ่าถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็อย่ามาพูดกันแม่นบ่ นั่นสิตีกันแม่นบ่ เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดอะไรกับกับคนที่ยังไม่ปฏิบัติได้ แต่ถ้าคนปฏิบัติได้แล้วแค่มองตากันก็ รู้แล้วครับแม่นบ่
ครับ
บ่เว้าหยังแล้วแม่นบ่ อืมเพราะย้อนหยัง ย้อนมันบารมีมัน เทียม มันต้องกันแล้วแม่นบ่
แม่น
อืมจังซี่แหม นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย มันหูกันแล้ว ก็เหมือนกับปราชญ์กับปราชญ์ปราชญ์กับปราชญ์เขาก็ พอหนากันเขาก็หูกันแล้วแม่นบ่
ครับ
ว่าคำเดียวเขาก็หูเรื่องแม่นบ่ เออ กันเฮานั้นมัน เว้าเบิดเปลือกแล้วก็บ่หูเรื่องปอกใส่ปากให้มันก็คายถิ่มอีกพร้อมมันเด้อแม่นบ่
ครับผม
พอย้อนว่าบ่แซ่บ นั่นแล้วมันเป็นจะสั้นครับอืมเพราะฉะนั้นน่ะ ของจริงมีครับ แต่เราต้องเรียนรู้ให้จริงก่อน ถ้าเรายังไปไม่ถึงเราก็อย่าเพิ่งบอกว่าไม่มีครับ ถ้าไม่มีพระเจ้าไม่บันทึกไว้หรอกครับ อ่าเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วกายซ้อนกายจิตซ้อนจิต เมื่อเห็นจิตซ้อนจิตแล้วให้ไปเห็นเวทนาในเวทนาคำว่าเวทนาก็คือความเจ็บปวดมันเป็นใครแมนบะ
แม่นครับ
ครับ
มันจะสิมาอันตกลงกันได้แมนบะ จังคุยกันได้แมนบะ
แม่นครับ
เสนอขอกันได้แมนบะ
ครับ
เออเจ้าเอานี่ซะเนาะเจ้าเฮ็ดจังสิซะเนาะคอยให้จังสิซะเนาะ จังคุยกันได้แมนบะ อืมซ้ำเสนอขอตกลงกันแมนบะ
แม่น
เออเพิ่นยอมแล้วก็โอ้โอเคแมนบะอโหสิกรรมให้สะดอกอีโตนเจ้าคือกันแมนบะ มาละ เพราะฉะนั้นน่ะตรงนั้นแหละครับ มันถึงจะต่อรองกันได้ คันเฮาบ่ไปหอยหมองนั้นมันต่อรองไม่ได้หรอกครับ เหมือนเราอ่ะใครเขาทำร้ายเราไว้อ่ะจู่ๆจะมาบอกให้เราเลิกแล้วต่อกัน อืมคันเฮาเกรงใจเขาก็ ซื่อๆซะก็ได้ต่อหน้าเพิ่นแม่นบ่ แต่อย่าหลับหลังเด้อ <laughs> กูสอยคือกันล่ะแม่นบ่
<chuckles>
เนี่ย <laughs> มันเป็นจังซั่นล่ะครับแม่นบ่
ครับ
เออเพราะฉะนั้นน่ะตอนที่เฉยน่ะคือคือเกรงใจหรอกแม่นบ่เกรงใจผู้ต่อรองแม่นบ่ แต่มึงอย่าเผลอแม่นบ่ นั่นล่ะใครบ่ตกลงให้มันลงโตแม่นบ่ บ่ยอมคือกันล่ะแม่นบ่
ครับ
อืม เพราะว่ามีแต่ว่าอยากสิแถมให้เฮาแม่นบ่เออเพราะว่าเฮาแห่งคนไทยเฮาแห่งมักของแถมครับแม่นบ่
แม่น
เออคันเขามาตึบเดียวเฮาไปสักสองสามตึบ <laughs> แม่นบ่ เพราะว่าแถมให้ <laughs> อืม เออเพราะว่า คนเฮานี่ มันมักอยู่แล้ว มันไม่ไม่ไม่เท่าเดิมหรอกครับไม่มีอะไรเท่าเดิมครับ เพราะอันนี้แหละครับถ้าไม่มีจริงพระพุทธเจ้าไม่บันทึกไว้แล้วก็เชื่อว่ามีจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าตัวเองผ่านมาจริงมาบอกได้ว่ามันมีจริง การันตีว่ามีจริง นะแล้วเสวยความสุขด้วยนามกายก็มีจริง ไม่ใช่เสวยความสุขด้วยนามกายแล้วเป็นบ้าเป็นบอนะครับไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เกินร้อยแล้วก็ขาดร้อย มันต้องทำออกมาเห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็ให้มีคนเป็นพยานด้วยแม่นว่ามันไม่ใช่ของลึกลับ เออ มันเป็นของสามารถที่จะรู้ได้แม่นว่าถ้าเรียนรู้ได้ด้วยกัน สัมผัสได้ด้วยกันได้ครับเพราะฉะนั้นน่ะไม่ใช่ลึกลับเป็นของที่แจ้งปังปังจังแจ้งปังปังนี่แม่แม่นว่า อ่าใครไปได้แล้วมันสิหูแล้วว่าฟ้าแจ้งจางปังมันเป็นจังไดแม่นว่า เออนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้กับทุกคนได้รู้นะว่ามีจริง แล้วเมื่อถึงที่สุดแล้ว พระอริยเจ้าก็ยังต้องกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่เฉยปกติสุขดีอยู่แม่นบ่บ่แม่นคนบ้าแม่นบ่
ครับ
แม่นครับ
เออ ทางคนบ้านั่นคือเฮ็ดออกมาบ่ได้แม่นบ่ อ่าคันเฮาเฮ็ดออกมาได้มีพยานและหลักฐานนั่นแสดงว่ามันบ่บ้าแม่นบ่
ครับ
เออ คันบ้าก็เอาไปสีธัญญาแม่นบ่อืมแต่สละอืม ไปนอนพักผ่อนหลายๆแม่นบ่ก็สิขึ้นเก่าได้จังหน่อย แม่นบ่แต่ละว่าเป็นอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญครับ ขอให้เรา รู้ว่าทุกอย่างมีจริงครับถ้าไม่มีจริงพระพุทธเจ้าไม่พูดไว้ ไม่มีจริงพระพุทธเจ้าเรียกว่า ไม่เคยโกหกใครแม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นขอการันตีว่าพระเจ้าพูดจริงทั้งหมดทั้งเล่มเลยครับ อืม แล้วก็ทุกข้อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะบรรลุธรรมได้ก็ต้องบรรลุธรรมตามพระสุคตเจ้าหมู่ใดเขาจะถามจังสันเด็กสมัยก่อนด้า อืม เพราะหมู่ไหนบ้างล่ะมันก็มีหลายหมู่เหมือนบ่หลายหมู่เหล่าครับเพราะฉะนั้นคุณจะบรรลุธรรมตามพระสุคตเจ้าหมู่ใด ก็มีอยู่ในบทสวดมนต์ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คนไปพิจารณาเอาว่าทุกคน บรรลุธรรมตามพระสุคตเจ้าหมู่ใดแล้วจะบอกว่าหมู่อื่นไม่มีก็ไม่ได้ครับแม่นบ่
ครับ
มีทุกหมู่เหรอครับ มีหมวดหมู่ตั้ง แปดหมื่นสี่พัน หมวดหมู่แม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นอย่าไปหาว่าบ่มีดอกเดี๋ยวสิอายเขาแม่นบ่เดี๋ยวเขาสิว่าฮือ อันหางอึงแท้มันอึงมันมีหางบ่ล่ะมันนี่แม่นบ่อืมสิอายเขาบ่ได้เพราะฉะนั้นก็เปิดใจกว้างๆอืมแล้วก็เผื่อใจไว้เจ็บแม่นบ่เออจะสั่นเนาะแต่มันจังสิบ่ต้องไปเถียงกันแม่นบ่
แม่น
อืมหลีกทางกันได้ก็หลีกทางดีกว่าที่จะไปชนกันแม่นบ่ เพราะว่าศาสนาของเราต้องการคำว่ารู้รักสามัคคี ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันแล้วไปด้วยกันจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันแม่นบ่
ครับ
เอออย่าไปตีกันแล้วก็ไม่ได้ในศาสนาอื่นเขาก็ยังจับมือเขายังผนึกกันแน่นแม่นบ่
ครับ
เขาก็จับกันทุกสิ่งทุกอย่างไปน้ำกันกันเลยทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษาก็ได้ครับไม่ต้องรังเกียจกันแม่นบ่
แม่นครับ
คันตัวดีแล้วมันตัวเดียวกันเบิดแม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราเป็นมิตรเป็นสหายกันได้เราสามารถที่จะเดินไปพร้อมๆกันได้ครับผู้หญิงผู้ชายก็สามารถเคียงบ่าเคียงหลังเคียงไหล่กันไปได้แม่นบ่สู้ด้วยกันครับ เราจึงจะเรียกว่า ถึงฝั่งด้วยกันพร้อมๆกันช่วยกัน จ้ำช่วยกันพายแม่นบ่
ครับ
ให้มันถึงฝั่ง ข้ามฝั่งทะเลทุกข์ให้ได้ จึงจะเรียกว่าใช่แม่นบ่ นั่นแหละครับฝากไว้ให้กับทุกคนได้รู้ว่าทุกอย่างมีจริงครับแต่คุณไปถึงหรือยังแต่ถ้าถึงแล้วก็อนุโมทนาด้วยแต่ถ้ายังไม่ถึงก็เพียรต่อไปแม่นบ่ทำให้ถึงครับไปถึงแล้วจะรู้ว่ามันมีจริงครับอืม รับรองว่าพระเจ้าพูดจริงทั้งหมดครับเอาฝากไว้แค่นี้มีอะไรถามไหม
ไม่มีครับ
อืม ไม่มีก็อ่ะมาลงเลย ลงได้หมุนว่าเรามีอะไรจะถามอีกก็ค่อยว่า นะ ก็มาฉะนั้นก็คือเรามารับบุญรับบุญ เราฟังธรรมก็ได้บุญผู้ให้ธรรมก็ได้บุญเพราะฉะนั้นได้บุญแล้วก็เอาบุญมาต่อบุญบารมีมาต่อบารมีคุณงามความดีมาต่อเติมกันให้เรากว้างและไกลออกไปให้พ้นจากกุศโลบายของมารให้ช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาได้อย่างยาวนานทุกท่านเถิดสา
สา ธุ